เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ครับ สวัสดีครับ อยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เลขดาวเด่นที่คัดจากดวงดาวหกดวงนะ เออ ก็ คราวนี้ไม่หมุนแล้วนะ <laughs> เผื่อพี่ๆเข้ามานะครับว่า เฮ้ย โอ้โห คลิปเนี้ย ไอ้หมอเนี่ยมันจะหมุนอีกเปล่าวะ <laughs> คราวที่แล้ว โอ้หมุนถ้าปวดตา หมุนติ้วเลย <laughs> นะครับ เออ หมุนถ้าปวดตานะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็พยายามหาอะไรเล่นสนุกสนุกไปนะ ตามภาษานะครับ คนที่แบบ เบื่อหน่าย <laughs> กับชีวิต <laughs> ธรรมดาธรรมดานะ เบื่อหน่ายนะครับ <coughs> ถามว่า เอ๊ะ ทำไมเบื่อหน่ายนะครับ มันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ จริงๆชีวิตแบบ คือชีวิตชีวิตก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะแต่มันเหมือนมันอ่ะเขาเรียกว่า อ่าเรา อาจจะไม่ค่อยเหลืออะไรที่มันที่มันเป็นสิ่งที่มัน challenge อะนึกออกไหมอ่าพี่ๆอาจจะเข้าใจนะอ่าวัยสักแบบสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ยหมอแมนว่า น่าจะเข้าใจใช่ป่ะหมอแมนนี่ก็สี่สิบสอง ย่างสี่สิบสามแล้วจะสี่สิบสามแล้วเดือนกันยาเนี่ยนะสี่สิบสาม อ่าสี่สิบสองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับก็เป็นวัยที่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาเขาฮิตเขาบอกว่าอาการนี้เขาบอกว่า midlife crisis ใช่ไหมวิกฤตวัยกลางคนใช่ป่ะเออนะแต่อย่างหมอแม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะถือเป็นวิกฤตวัยกลางคนหรือเปล่าคือ คือชีวิตมันไม่ได้มีวิกฤตอะไรอย่างนี้ดีกว่า <laughs> แล้วก็ไม่อยากจะมีไม่ได้อยากจะมีนะ ทุกคนนั่นแหละมันไม่ได้อยากจะมีวิกฤตอะไรในชีวิตหรอกนะครับไม่ได้อยากจะมีนะฮะวิกฤตอะไรนะครับแล้วคือมันก็ไม่มีใช่ป่ะวิกฤตในชีวิตแต่แต่ผ่านมาเยอะแล้วนะวิกฤตแบบหนักๆนะวิกฤตประเภทที่แบบว่าอ่าล้มละลายขายบ้านขายรถเนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะ เออก็ไม่อยากจะไปผ่าน <laughs> ไม่อยากจะไปเจอแบบนั้นอีกแล้วนะ เออเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันจะเป็นเอ่อลักษณะที่ว่าอะไรเหมือนเราอ่าเบื่อเบื่อใช่ไหมหมด passion หมดไฟในการทำบางอย่างอะไรอย่างนี้ burnout ใช่ไหมอ่า burnout หมอแมนคิดว่าพี่ๆที่ฟังหมอแมนอยู่ตอนนี้หรืออาจจะรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย น่าจะ เคยผ่านจุดนี้นะครับน่าจะเคยมีอาการแบบนี้ burnout อ่ะแบบมันมันหมดไฟอ่ะมัน ไม่อยากจะทำมันเบื่อมันอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่กับทุกเรื่องนะบางเรื่องก็ยังอยากจะทำอยู่นะครับ <laughs> เออแต่มันเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนมันหมด passion อะไรไปใช่ป่ะ ก็ <laughs> เลยหาอะไรเล่นสนุกสนุกนะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็ <coughs> เลยไปหมุนตัวเลขเล่น โอ้โห เอฟ ซี บ่นกันเพียบเลย <laughs> บ่นกันใหญ่เลยโอ้โหจะหมุนทำไมเออไม่เข้าใจจะหมุนเพื่อ <laughs> ปวดตา ตาลาย <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <coughs> คราวนี้ไม่หมุนละอ่าไม่หมุนละนะครับมาแบบให้แบบเน้นๆแล้วกันอ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะตามตำแหน่งอะไรเหมือนเดิมนะครับนะในส่วนของเลขดาวเด่นจักราศีนะคราวที่แล้วเนี่ยให้ไปก็คือห้าเก้าหกแปดสี่เจ็ดนะห้าเก้าหกแปดสี่เจ็ดนะครับแล้วก็เลขเนี่ยไปเข้าสองตัวด้านบนนะครับก็คือห้าหกนะครับ ห้าหกเอ่อทั้งสองตัวด้านบนเนี่ยมาอ่าสามตัวมาสามห้าหกนะครับแต่ว่าเลขสามเนี่ยหมอแมนไม่มีนะคราวที่แล้วนะให้ไปก็คือเข้าเลขห้าหกนะครับในส่วนของเลขหกเนี่ยนะครับพิเศษนิดนึงเพราะว่าจัดไว้เนี่ยตำแหน่งด้านบนหลักหน่วย นะอ่าใครที่ เอฟ ซี ที่ดูกันมานานก็จะรู้นะว่าตำแหน่งนี้หมอแมนจัดวางไว้มันมีตำแหน่งของมันด้วยนะอ่าคนมาใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้เนาะ อ่าเลขที่จัดวางตำแหน่งไว้นะอย่างเลขหกเนี้ยก็คือตำแหน่งหลักหน่วยด้านบน นะอ่าอย่าง ถ้าเป็นหลักสิบด้านบนหมอแมนจัดเป็นเลขเก้าไว้เห็นไหมส่วนเลขห้าเนี่ยจัดไว้หลักร้อย หลักร้อยด้านบน พอเห็นภาพไหมนึกภาพออกใช่ไหมอ่าแต่คราวที่แล้วเนี่ยเขามาก็คือว่าเขามา สามห้าหก อ่าเขามาสามห้าหก สามตัวบนของแมนจะให้เอ่อของหมอแมนจะให้ไว้ก็คือห้าเก้าหกนะ มันก็เข้าห้าหกอ่ะนะแล้วก็เลขหกเนี่ยเข้าเขาเรียกว่าตรงหลัก ตรงหลักนะเป๊ะนะครับก็คือให้ไว้หลักหน่วยด้านบนเห็นไหมอ่ามาทั้งมาด้านบนอ่าแล้วก็มาหลักหน่วยด้วยนะครับอ่าอย่างเงี้ยสวยนะครับใช้ได้แต่อย่างข้างล่างเนี่ยก็ไม่มาข้างล่างให้ไว้แปดสี่เจ็ดเอ่อให้ให้อีกเป็นหางนี้เป็นหางแปดสี่เจ็ดปรากฏว่ามันมาหางหางเลขสามก็จะมีสามหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรลุ้นใหม่นะครับอันนั้นเลขเลขนายกอ่ะก็ต้องหลีกทางให้เขาอ่ะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก <laughs> ก็เลขนายกนายกโดนปลดคนที่สามเอ็ด ก็เลขก็มาก็แหมเอากันดื้อๆเลยเนาะ <laughs> ก็เลยอ่ะนะไม่เป็นไร นะครับเราเก่งเลขก็ การเก่งมันก็ไม่เหมือนมันก็มันก็ได้แค่เก่งอ่ะนะเออไม่ไม่อยากจะพูดมากนะครับอ่ะตามนั้นไปนะครับอ่าคราวนี้นะครับเรามากันอ่าในส่วนของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปด นะครับ ดวงแรกเลยดาวดวงแรกเลยที่ชอบนะยังชอบอยู่นะ และคิดว่ามีโอกาสนะ มีโอกาส <coughs> ที่จะมาแต่คราวที่แล้วเขาไม่มานะเลขตัวเนี้ย ชื่นชอบเลขแปดครับพระราหู เลขแปดครับราหูนะ คือราหูนี่ดาวหลอกลวงเลย นะครับ เหมือนจะเด่นแต่ไม่เด่น ไอ้งวดไหนเหมือนไม่เด่นแต่เด่นมาเห็นไหม เอ่องวดก่อนเมื่อสองงวดก่อนน่ะที่หมอแมนให้ไปแปด แปด แปดหกห้าหรือแปดห้าหกนะ จำไม่ได้ที่มันเข้าสามตัว แปดหกห้า อ่าให้ไปในแปดหกห้า นะครับ ก็คือ จริงๆราหูไม่ได้เด่นเลยนะ ในงวดนั้นนะเลขแปดไม่ได้เด่นเลยนะ เออแต่ว่า มันก็มี มีวันเกิดหรือแบบราศีที่มันพอจะเด่นนะเนาะแล้วสูตรเนี่ยเขาคำนวณมาได้ แปดหกห้าข่าวเมื่อสองงวดที่แล้วไง เออสรุปมาจริงเห็นไหมคือเหมือนเป็นเลขนอกสายตานะครับ สำหรับสำนักอื่นๆผมแม่ไปเช็คเช็คดูก็ไม่ค่อยมีคนให้เลขแปดในสองงวดนั้นสองงวดที่แล้วปรากฏว่าเขามานะเห็นไหม อะไรก็ไม่แน่นอนกับราหูเลขแปดนี่คาดเดายากนะครับรอบนี้หมอแมนคิดว่า จะมา <laughs> จะมาแล้วอาจจะมาคู่กับ คู่กับเสาก็ได้คู่กับเจ็ดเออนะครับเขาคือเขาเขาเดินทางมาเจอกันแล้ว นะ เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะมาไหมนะครับตัวที่สองนะครับชื่นชอบนะครับก็คือ ดาวเสาร์เนี่ยเลขเจ็ดอ่าดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ ก็ ชอบนะ เขาย้ายเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนาะที่ผ่านมานู่นแต่ว่า คือแต่ว่าทำไมเขาย้ายแต่คราวที่แล้วเนี่ยไม่มาให้เห็นเลยคราวที่แล้วหมอแมนเนี่ยบอกว่าเลขที่ชอบสุดเลือกเป็นเลขเจ็ดเลยนะครับ แต่ยังหวั่นๆนะเพราะว่าเขายังถอยหลังอยู่อะนะครับแต่ก็เลือกเลขเจ็ดแล้วกันนะครับถึงคุณภาพจะไม่ดีแต่ว่าเขาย้ายเนาะ สรุปไม่มาเลยนะเออ ก็โดนสับขาหลอกสงสัยไปติดนิสัยราหูมา <laughs> นะครับอ่ารอบนี้นะครับเลือกเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เลือกไม่ใช่เลขที่ชอบที่สุดแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเลือกเขามานะครับก็จัดไว้หลักร้อยข้างล่างนะ ซึ่งหลักร้อยข้างล่างเราไปเล่นตรงไหนเราก็เราไปเล่นสองตัวด้านล่าง สามตัวท้ายอย่างเงี้ย นะก็ลองดูนะครับ บางทีมันจะมาไม่ตรงตำแหน่งอะไรเงี้ยนะ ตัวที่อ่าตัวที่สามนะครับ ชื่นชอบ ดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เนี่ย พอสมควรเลยนะชอบพอสมควรเพราะว่า เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนาะ แล้วเขามีดาวศุกร์มากระตุ้นได้เป็นคู่สมพลด้วยนะเป็นดาวคู่สมพลเป็นดาวมั่งคั่งโสรสมั่งคั่งสมปรารถนาแถมดาวเสาร์เนี่ยยังเล็งอาทิตย์ได้เป็นคู่ธาตุไฟด้วย ก็ใช้ได้เลยนะอ่าแต่ว่า ไม่ได้จัดไว้หลักหน่วย ตัวที่เต็งสุด คือหลักหน่วยจะเต็งสุดแล้วแต่จัดไว้หลักสิบข้างล่างเพราะว่าเขาก็โดนราหูเล็งอะเนาะก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับนะจัดไว้ตำแหน่งนี้ครับข้างล่างครับหลักสิบนะเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ต่อมาครับ ชอบเป็นดาวอังคารเลขสามนะครับดาวอังคารเลขสามนี่นะหลุดจากการเล็งดาวเสาร์เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเป็นมหาจักรนะครับก็เข้มแข็งนะแถมยกย้ายนะครับอังคารเนี่ย ยกย้ายในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับย้ายใกล้วันสลากออกพอสมควรแล้ววันที่สลากออกก็ตรงกับวันอังคารเพราะฉะนั้นโอ้โหอันนี้ถือว่าเด่นมากพอนะครับการยกย้ายย้ายได้ตำแหน่งปรเกษตรนะครับก็ ลองดูนะอาจจะไม่มาหลักหน่วยก็น่าจะมาหลักสิบ เลือกไว้หลักสิบด้านบนนะครับสำหรับเลขสาม ต่อมาครับเลือกเป็นเลขห้า ดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอย่ามองข้ามเขาไม่ได้หรอก เขาเป็นประเกษตรหรือปรเกษตรไม่สมบูรณ์แต่เขาเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ยนะครับ ถือว่าเข้มแข็ง เพราะว่าเป็นการไต่ขึ้นที่สูงกำลังจะเข้มแข็งที่สุดโดยจะเป็นมหาอุดในวันที่สองตุลาคมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสนะโอ้โหใบ้นิดนึงว่า พฤหัสเข้มแข็งมากนะ เข้มแข็งนะแข็งแรงนะ อ่า ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะข่าวเรื่องพระมันจะค่อยๆจางลงหมอแมนพูดแค่นี้แล้วกัน <coughs> เพราะว่าดาว พฤหัสจะเป็นมหาอุดจะเข้มแข็งมาก นะครับข่าวเรื่องพระไม่ดีอ่ะจะเริ่มจางลง จะจางลงด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ไม่ไม่ทราบนะอาจจะจางลงด้วยเรื่องของการเมืองก็ได้นะหรือตอนนี้อาทิตย์ก็แรงใช่ไหมหรืออาจจะจางลงด้วยเรื่องของสังคมเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่แต่เดี๋ยวมันจะจางลงเพราะว่าดาวพฤหัสเขากำลังจะดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่า เด่นนะครับถือว่าเด่นนะเด่นไม่เด่นเนี่ยเขาก็มาเนี่ยให้เห็นเนี่ยกี่งวดแล้วอะ สองงวดสามงวดติดแล้วนะสองงวดติดเห็นเห็นเนี่ยเลขห้าหกหกห้าเนี่ย นะครับก็ลองดูนะงวดเนี้ย มาอีก <laughs> หมอแมนเชื่อเลยมาอีกนะครับ จัดไว้เนี่ยด้านบนนะครับหลักหน่วย แล้วก็เลขตัวสุดท้ายครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่นะครับ ดาวพุธเลขสี่ดาวพุธเนี่ยมีการโคจรเปลี่ยนแปลงราศีถึงสองครั้ง ในเดือนกันยายนนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยต้นเดือนนะประมาณวันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดกันยายนนะในวันวัน ดาวพุธเนี่ยเคลื่อนเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดในราศีกันสวยมากนะครับหลุดจากราหูคู่ศัตรูด้วยนะครับปลอดโปร่งนะฮะโล่งสบายเข้มแข็งมั่นคง สวยงามมากๆเลยนะครับดาวพุธในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ยกย้ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกันยายน จังหวะที่ย้ายเนี่ยครับ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็เข้าราศีตุล นะครับ แต่ช่วงวันที่สิบหกเนี่ยคือดีมากๆนะครับแต่หลังจากปลายเดือนก็ drop ลงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงชะตาเนาะของ คนที่สัมพันธ์กับดาวพุธนะครับเช่น ลัคนาราศีกันลัคนาราศีมิถุนอย่างเงี้ย นะครับหรือแม้กระทั่งคนเกิด วันพุธกลางวันอย่างเงี้ย นะครับจะได้รับอานิสงส์ได้รับพลังนะ มี power สุดๆเลยนะครับจากการที่ดาวพุธย้ายรอบนี้นะครับแล้วแน่นอนนะครับในแง่ของตัวเลขนะครับก็พลาดไม่ได้ก็ต้องบรรจุเขาไว้ในเลขดาวเด่นจักราศีเนี่ยเป็นเลขที่เด่นมากๆเลยนะครับคาดว่าจะเป็นเลขที่หมอแมนนั้นชอบมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวนั้นเข้มแข็งสวยงามมากๆนะครับเท่อะเท่มากเลยนะเออก็เลือกเป็นดาวพุธเลขสี่จัดวางไว้ตำแหน่งหลักหน่วยข้างล่างนะครับ ถือว่าเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นครับนี่คือบทสรุปครับดาวเด่นจักราศีในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดก็คือ แปดสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับใครจะ จัดเรียงแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านนะ อันเนี้ย ก้าวก่ายกันไม่ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าหมอแมนจะจะเลือกเนี่ยตัวเลขมายัดใส่ในช่องไหนเนี่ยก็เลยก็ จะ แทนที่จะยัดเข้าไปมั่วๆเนาะก็แบบพิจารณาสักหน่อยนึงเออให้มีหลักการหน่อยอะไรเงี้ยก็จัดตำแหน่งได้ตามนี้นะแปดสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่ใครชื่นชอบใครชอบใคร คิดว่าเอ๊ะมีแนวโน้มก็ตามกันใครไม่ชอบจะเอาไปไว้ตำแหน่งอื่นอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านนะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะขอให้เฮงเฮงปังปังสายตาแหลมคมมองตัวไหนหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภกันทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้เฮงเฮงปังปังครับสวัสดีครับ